Left, left, and right. Up and down, up, up and down. Left and right, left, left and right.
กินแล้วก็นอนมันบั่นทอนทำให้อ่อนเพลียเลยมีไอเดียมาออกแรง สักวันสักวัน ชวนเธอมาโดดโยกย้าย ออกไปด้วยกันเผาผลาญไขมันทิ้งไป ออกกำลังกายให้สุขภาพดี กินเรามากินเลือกกินแต่ของดีดื่มน้ำเยอะๆวันละแปดแก้วสิ เรามาแข็งแรงด้วยกันทุกวัน ออกมาเต้นสิ ออกมาเต้นสิ ออกมา fit and firm up and down มา up and down ให้ firm firm firm.
สวัสดีครับแม่หลวงครับ
เจ้า
อ่ะป้ากระแถมข้างนะแม่หลวงเนาะ
เจ้า
เป็นจะได้ครับ วันนี้ประมาณสักเดือนได้แล้วจ้ะ
เดือนปลายเดือนปลายแล้ว
เดือนหนึ่ง เดือนป่ายเนาะวันที่สิบสองเนาะสิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบเอ็ดเดือนที่แล้วเนาะ
สิบเอ็ดสิบเอ็ด สิบเอ็ดเมษา
สิบเอ็ดเมษาอ่าก็สิบนี่มันเท่าไหร่ได้สิบวันนี้วันที่สิบเก้า
เจ้า
สิบเก้าหรือสาว
ถึงเดียวกัน
สิบเก้าเนาะ
เออสิบแปดสิบแปดวันนี้
อ่าสิบ สิบแปดสิบเก้ากะวันนี้สิบเก้าแล้วแม่หลวง
เออเออเออสิบแปดสิบ
สิบเก้าก็คือสิบเอ็ดกับสิบเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้าเดือนก็ห่างประมาณแปดวัน
เจ้า
เนาะเดือนแปดวันอ่าจากวันนั้นถึงวันนี้มาเนาะแม่หลวงเนาะเป็นจะได้พ่องภูขาวกินแล้วดีขึ้น
เอออู้พูดถึงว่านะดีขึ้น
ครับดีขึ้นเนาะดีขึ้นและที่สำคัญที่สุดก็คือสบายใจ
ดีขึ้น อืม
ฮู้แล้วว่าตอนนี้มาถูกทางละไอ้เนาะมาถูกทางละหมายถึงว่าได้เลือกเอ่อยาเนาะเลือกยาหรือเลือกอาหารเสริมหรือเลือกอ่าสิ่งที่ดีเข้าสู่ร่างกายของเขาเนี่ยนะครับคือก็คือภูเขาว่าเนี่ยหรือว่าภูขาวเนี่ยเนาะ
เจ้า อืม เออเออ
อ่าตีมาส่งตั้งแต่วันแรกถึงวันนี้ก็สั่งมาตลอดเนาะกินมาตลอดและก็ดีตลอดเนาะปัจจุบันเนี่ยเนาะเดือนก็แหมสิบเอ็ดวันเนี่ยนะครับมีความพอใจก็ตีได้กินยาเนี่ยครับ
พอใจ
ครับกับรักษาโรคที่เขาผ่านมาเป็น สี่ห้า ปีก็เขามากินตรงนี้ได้เดือนก็แหมอ่าสิบอ่าเดือนกับแปดวันเนาะยายเนาะเดือนกับแปดวันนะครับอ่าถามยายว่าเอ้ยวันนั้นนี้ถามอ่ารู้สึกว่าคือสบู่ยายไปเนาะยาสบู่เป็นของเขาว่าเนาะ
อืมก็แปดวัน สบู่ก้อนสบู่ก้อน
สบู่ก้อนยายว่าดีแหละ
ดีสบู่ดี
อ่า สบู่ก้อนที่ให้ยายไปนะครับมันเป็นสบู่เอ่อสำหรับฆ่าเชื้อนี่โดยตรงเหมือนกันนะผู้เขาว่าเนี่ยครับปกตินี่คนก็จะกินน้ำนี่ตัวแล้วก็จะทาถูสบู่ไปตัว
อ่า อืม
แต่วันนี้บ่ได้ติดมาฮื้อขอสมมาก็แล้วกันเนาะเดี๋ยววันหลังจะเอามาฮื้อเนาะ
เจ้า เออวันหลังเอามาให้จิม
นะครับอ่ากินข้าวล้ำเนาะ
อยู่ข้าวล้ำ
นอนรับได้ดีขึ้นมากขึ้น
รับดีมากขึ้น
แต่ก่อนฮะ
ละละละอันนั้นมันมันอันนั้นนะ
เป็นจะได้
มันถ่ายบ่อย
มันถ่ายบ่อยนั่นแหละครับถ่ายบ่อยก็ยิ่งแสดงว่าถูกละเพราะว่าคุณสมบัติของผู้เขาว่าของเขาเนี่ยนะครับ
เจ้า อ่า อ่า
คือมันมีหน้าที่ไปขับไปฆ่า
อ่าเออ
นะครับสารพิษ ที่อยู่ในร่างกายของเขาเนาะ
อืมอืม
อ่าไอ้ตัวเนี้ยมันมันมันมีเภสัชสารที่ อ่ามีคุณสมบัติพิเศษถ้าหากว่ามันถูกสกัด หรือว่า อ่าผลิตมาด้วย กรรมวิธีที่ถูกต้องคือวิธีการสกัดเย็นเนี่ยนะครับมันจะช่วยได้เยอะในส่วนของอ่าสรรพคุณ นะครับหรือคุณสมบัติของเภสัชสารที่เขาจะช่วยในร่างกายเขา แต่ปัจจุบันเนี่ยมันมี ภูกาวเนี่ยภูเขาตองเนี่ยที่เขาสกัดเนี่ยมีหลายยี่ห้อ หลายคนตีเนี่ยบางคนผสมสมสมเห็ดหลินจือผสมยังก็มีแต่ว่า รสชาติหรือว่าสรรพคุณทางเภสัชสารของตัวภูเขาตองเนี่ยมันจะบ่เหมือนกันคือกินแล้วอาจจะ อาจจะหายจ้าหรืออาจจะมันไปดีตัวตัวจุดอื่นเนี่ยบัดตรงจุดที่ต้องการที่จะไปฆ่าเซลล์เกี่ยวกับเกี่ยวกับเรื่องงูสวัสด์กาเกี่ยวกับเอ่อห้องว่า อย่างก็เขาห้องว่าโรคเก้า เบาหวานเนี่ยอาจจะจ้าไปหรือว่าผิดพลาดไปฉะนั้นเนี่ยถ้าทางที่ดีเนี่ยถ้าเขาสกัดเย็นมาเป็นเภสัชสารที่มาจากภูเขาตอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยรับประกันได้เลยว่าตัวเนี้ยนะครับ มาถูกทางแล้วแล้วแม่หลวงหรือว่าย้ายเนี่ยก็กินได้ถูกทางแล้วนะครับคาดว่านะครับคาดว่าแฮมเบอร์เกอร์แฮมสามแฮมสองสามเดือนหน้าเนี่ย มันต้องได้เก่ามันต้องได้คั้นอย่างละ
แล้ววันพุธนี่จะไปเจาะเลือด
วันพุธ วันพุธนี้ไปเจาะเลือดเนาะ
เจาะเลือด
แล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าหรือรอบหน้าผมมาเนี่ยเอาผลเจาะเลือดใบเซ็ตมาให้ผมตัว ว่ามันมีอย่างพอมันดีขึ้นก็หมอชมว่าจะได้หรือว่าโอ้มันแย่มันแย่ขึ้นหรือมันนักจะได้กว่าเดิมเนี่ยเอาใบนี้มานะครับถือว่าบรรทุกทางแต่ที่เขาเท่าที่เขาสัมผัสได้เนี่ยปัจจุบันเนี่ยมันดีเนาะ ครับมันดีเนาะก็จะได้ก็ขอบคุณ เนาะยายที่ไว้วางใจภูขาวผลิตภัณฑ์ของภูเขาตองของ บริษัทนะครับภูเขาตองก็แล้วกันเนาะ ครับยายวันนี้ผมพบปะยายจะอีก่อนเนาะ
เจ้า
แล้ววันนี้ก็เอา อ่าภูเขาตองมาส่งฮือโอ้โหหลายขวดเลยเกือบลังเลยนะครับ
เจ้า
โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับยายครับสวัสดีครับ
Turn the right ออกกำลังเพิ่มเติมเรามา fit and firm ให้สุขภาพดี ออกมาเต้นสิออกมาเต้นสิออกมา fit and firm Up and down มา up and down ให้ firm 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 Turn the left turn the right ออกกำลังเพิ่มเติมเรามา fit and firm ให้สุขภาพดี อาหารดี ดื่มน้ำสิ มาเต้นสิ ดีดีดีพวกเราสุขภาพดี มาเรามาดื่มดื่มนมมีโปรตีนรู้ไหมคาร์โบไฮเดรตในข้าวก็มีมากมาย มาลองกินผักวิตามินช่วยให้ผิวใส และยังต้องมีไขมัน ออกกำลังกายให้สุขภาพดี กินเรามากินเลือกกินแต่ของดีดื่มน้ำเยอะๆวันละแปดแก้วสิ เรามาแข็งแรงด้วยกันทุกวัน ออกมาเต้นสิออกมาเต้นสิออกมา fit and firm Up and down มา up and down ให้ firm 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 Turn the left turn the right ออกกำลังเพิ่มเติมเรามา fit and firm ให้สุขภาพดี ออกมาเต้นสิออกมาเต้นสิออกมา fit and firm Up and down มา up and down ให้ firm firm firm.
Turn the left, turn the right ออกกำลังเพิ่มเติมเรามา fit and firm ให้สุขภาพดี อาหารดี ดื่มน้ำสิ
เด็กไทยสุขภาพดี
มาเต้นสิ ดีดีดีพวกเราสุขภาพดี